Happy New Year สวัสดีปีใหม่ Block TH ฉลองด้วยการจัด flash sale แบบคุ้มๆ ลดราคามินิเกมที่มี unit สุด rare เป็นของรางวัล ถ้าใครอยากได้ของขวัญปีใหม่ที่คุ้มๆแบบนี้ก็มาจัดกันเลยที่ Block TH ในวันนี้มีการอัปเดต patch ใหม่ใน map Toilet Tower Defense คือมีของมาใหม่ที่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ มีกิจกรรมวาเลนไทน์เข้ามาด้วย บอกเลยว่าสายฟรีห้ามพลาดสิ่งนี้นะทุกคน และการอัปเดตใหม่ EP ที่ 70 part 3มีอะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยนะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะครับ ก็คือนี่เลยกิจกรรมวาเลนไทน์บอกเลยว่าเราจะไม่เล่นแบบเบื่อๆอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าการเล่นของเราต่อไปนี้จะนำมาแลกของเหล่านี้ได้ทุกคน คือมีตัวเยอะมากๆเลย แต่ว่าเราต้องนำ candy รูปหัวใจนะครับไปแลก ซึ่งการหา candy รูปหัวใจก็ไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปหา candy เดี๋ยวเรามาดูตัวกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนี่ก็คือนี่เลยทุกคน เป็น Heart Speaker Man นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการโจมตีแบบ AOE ด้วย บอกเลยว่าดีสุดๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นเกมที่ดีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวฟาร์มตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ Speaker Woman Rose นะครับ คือจะมี Speaker Woman เนี่ยมาช่วยกันปลูกดอกไม้นั่นเอง ตัวต่อไปเป็นตัว Legendary นะครับ เป็นตัว Cupid Woman นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบดึงธนูแล้วก็ยิงออกไปนะ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นตัว Mythic นะครับ เป็นตัวที่หายากที่สุด มีการโจมตีแบบ Splash อีกด้วย ตัวนี้มีชื่อว่า Healer TV Woman ซึ่งตัวนี้มีอัตราการออกเพียงแค่ 0.5% เท่านั้น และแน่นอนฮะ ตัวนี้มันฮิวป้อมได้ด้วย แล้วทำ damage สูงสุดต่อวินาทีได้มากถึง 20,000 damage ด้วยกัน ต้องบอกว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ และผมจะต้องมีให้ได้เช่นกัน แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟาร์มตัวนี้ทุกคน คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวฟาร์มที่ดีรองจากเจ้าตัวSanta TV Man ใช่ไหม นั่นแหละ คือเป็นตัวฟาร์มที่ดีมากๆ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัว Mythic นั่นเอง คือผมอยากได้นะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ Cupid Camera Woman นั่นเอง โอเค ส่วน candy เนี่ยมันหามาจากไหน ง่ายมากเลยทุกคน คือเราสามารถเล่น map อะไรก็ได้ใน Toilet Tower Defense นะครับ คือมันจะ drop ทุก map เลยนะ เจ้า candy หัวใจเนี่ยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง Endless Mode ด้วยนะ Endless Mode เนี่ย มันก็มี Candy Drop เหมือนกันนะทุกคน คือทุกครั้งที่เราเล่นจบเกม เราก็จะได้ candy มาสะสมกันแล้ว แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำสรุปให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ ว่าตั้งแต่เราเล่นโหมดง่ายไปจนถึงโหมด Nightmare แล้วก็โหมด Endless เนี่ย เราจะได้หัวใจรอบละเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองใน map Toilet City แล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่โหมดง่ายไล่ขึ้นไปเลยนะ โอเค ไปกันเลย ในโหมดง่ายมา 20 wave นะครับ ผมใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะ แล้วก็โจมตีบอสสำเร็จ และผมก็ได้หัวใจมาทั้งสิ้น 30 หัวใจด้วยกัน ได้เงินมา 100 นะครับทุกคน อันนี้คือสำหรับโหมดง่ายนะครับ คนที่มี unit ระดับเริ่มต้นเนี่ยก็สามารถมาลุยกันได้เลย ส่วนโหมดนี้จะเป็นโหมดปานกลางนะครับ โหมดนี้เนี่ยจะมี wave ทั้งสิ้น 30 wave ด้วยกันนะทุกคน แล้วผมก็ใช้เวลาไปประมาณ 10 นาที ในการกำจัดบอสตัวสุดท้ายนะครับ ได้หัวใจมาทั้งสิ้น 45 ดวงด้วยกันนะ อันนี้เพื่อนๆว่าคุ้มไหม ลองคำนวณดูแล้วกัน แล้วก็ได้เงินมาจำนวน 400 บาท ในโหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดยากหรือว่าโหมด hard นั่นเอง ก็จะมีจำนวน wave อยู่ประมาณ 50 wave ด้วยกันนะ คือบอกเลยว่าเล่นนานพอสมควร แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นมาจนถึง 14 นาทีแล้ว และผมก็อยู่ wave ที่ 49 เดี๋ยวเราจะข้ามไป wave ที่ 50 กันเลย ใน wave ที่ 50 ผมใช้เวลาไปประมาณเกือบ 14 นาทีครึ่งนะครับทุกคน แล้วก็สังหารบอสได้สำเร็จนะ ผมได้หัวใจมาทั้งสิ้น 74 หัวใจนะทุกคน 14 นาที 27 วินาทีนะครับผมแล้วก็ได้เงินมาจำนวน 800 ด้วยกัน อันนี้ผมมีคูณ 2 นะผมลืมบอก แล้วโหมดนี้ก็คือโหมด Nightmare นะ โหมดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 50 wave เหมือนกัน เหมือนกับโหมดยากที่ผ่านมาเลยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นจนถึง wave ที่ 49 แล้ว แล้วเวลาที่ผมใช้ไปตอนนี้ก็คือ 16 นาทีกับอีก 4 วิด้วยกัน ซึ่งผมน่าจะใช้เวลาในการจบโหมดนี้ประมาณไม่เกิน 17 นาทีนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับ แล้วตอนนี้คือ wave ที่ 50 แล้วนะ อ่ะ อันนี้ wave ที่ 50 แล้ว ผมก็จะวางเจ้า Sinister ไป 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะวางเจ้าFrost DJ เนี่ย เห็นไหม เต็มเลยนะครับ ให้รอบๆจนเต็มเลยนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับผม นี่ ตอนนี้ผมกำลังลุ้นอยู่นะครับ ว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะก่อน 17 นาทีได้หรือเปล่านะ คือถ้าให้ก่อน 17 นาทีได้เนี่ย มันจะเป็นโหมดที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้Massive Buzzsaw โอเค แล้วตอนนี้นะครับบอสก็ได้ออกมาแล้วนะ ชื่อว่า Giant Smooth Toilet นะทุกคน โอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเกิน 17 ไหม โอ้โห 16 45 แล้วอ่ะทุกคน 16 47 16 48 แล้ว โอเค ใกล้ตายละ ใกล้ตายแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ตอนนี้คือผมจบได้ในเวลา 16 นาที 54 วินาที และผมก็ได้เงินมาทั้งสิ้น 1,200 เหรียญนะ คือบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ โหมดนี้ แล้วก็ที่สำคัญได้หัวใจมา 89 ดวง แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยต้องได้ 90 ดวงจริงไหม แต่ผมได้แค่ 89 เองน้อยมาก หลังจากที่เราจบ Nightmare กันแล้วเนี่ย เราก็มาที่ Endless กันต่อ ในโหมด Endless เนี่ยผมเล่นได้ถึงแค่ประมาณ 30 wave นะ ผมก็จะตายแล้วนะครับทุกคน คือบอกเลยว่า wave ที่ 30 คือเลือดมันเยอะมาก แล้วตัวของเราเนี่ยทำ damage ไม่ทันนะ ผมจึงไม่สามารถจำกัดเจ้า Flying Dual Buzzsaw ตัวนี้ได้นะครับผม เนี่ย มันก็หลุดไปได้นะ เห็นไหม จบเลยนะครับ และผมก็ตัดสินใจว่าไม่เล่นต่อแล้ว ผมจะให้มันจบแค่ wave ที่ 30 ก็พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้หัวใจเท่าไหร่ เรียบร้อยฮะ ใช้เวลาไป 12 นาที 19 วินาที ผมได้หัวใจมาทั้งสิ้น 57 ดวงด้วยกัน แล้วก็ได้เงินมา 540 บาทนะครับทุกคน แต่สำหรับความคิดของผมก็คือ ผมไปเล่น Nightmare ดีกว่า ได้เงินด้วยแล้วก็ได้หัวใจด้วย โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ได้สะสมหัวใจมาจนถึง 685 ดวงแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมาสุ่มกล่องวาเลนไทน์กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะได้ยากไหม คือเอาง่ายๆก็คือ 600 ดวงผมเล่นนานมากประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้เลย ผมแลกกล่องมาได้จำนวน 3 กล่องด้วยกันนะครับทุกคน หรือว่าใครที่เป็นสายเติมไม่อยากเสียเวลาในการเล่นเกมเนี่ย ก็เพียงแค่ใช้Robux ในการแก้ปัญหาได้เลยนะ ก็จะมีให้ซื้อตั้งแต่ 200 ดวงไปจนถึง 10,000 ดวงเลยอ่ะ อย่างเยอะนะครับ แต่ว่าตั้ง 7,500 Robux เนี่ยใช้เงินเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดกล่องแรกกันเลย ผมจะได้ตัวอะไร อยู่ตรงนี้ปึ๊บ โอเค ได้ Speaker มานะครับ เป็นอะไรเนี่ย Heart Speaker Man นะ โอเค ได้ตัวนี้ก็ยังดีนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาตัวอื่นกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาลุ้นกันครั้งที่ 2 นะครับ ผมจะได้ตัวไหน ได้อะไรฮะ ได้อะไรฮะ ปึ๊บ โอ้โห ได้ตัวเดิมอย่างเกลือ โอ้โห โอเค ไหนๆก็เกลือแล้ว ผมจะลองกล่องสุดท้าย คือ 2 กล่องเมื่อกี้คือผมเกลือมากๆ เพราะว่าเจ้า Speaker เนี่ยมันมีโอกาสออกถึง 60% แต่ว่ากล่องสุดท้ายผมจะได้อะไรมาลุ้นกัน ปึ๊บ เฮ้ย ผมได้ตัวฟาร์มหมดทุกคน โอเค ถือว่าเจ๋งอยู่นี่นะครับผม เป็น Speaker Woman Rose Farm นะ เอ้ย เจ๋งเจ๋งเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดู นี่คร่าวๆเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่นะ เจ้าตัวฟาร์มตัวนี้นี่ครับ ให้ income ตั้งแต่ 50 จนถึง 600นะครับผม เฮ้ย ดีดีใช้ได้เลยอ่ะ คือมันน่าจะดีกว่าเจ้า Pumpkin หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจน่าจะดีกว่าเจ้า Pumpkin นะ เดี๋ยวผมขอถอดออกแล้วก็ใส่แป๊บหนึ่งนะครับผม กดใส่ปุ๊บไปเลย โอ้ย มันใช้เงินทั้งสิ้น 150 แฮะ เอ้ย ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ เจ้าตัวฟาร์มถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ 200 หรือเปล่า นี่ใช่จริงด้วย ใช้เงิน 200 นะครับ แล้วก็ให้ income ก็คือ 100ถึง500 แต่ว่าเจ้าตัวนี้ให้ income จำนวน 60 เอ้ย 50ถึง600 ด้วยกันนะทุกคน คือเยอะกว่า 100 นั่นเอง ส่วนเจ้าต่อไปนะครับที่ผมได้มานะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลย Hard Speaker Man นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการโจมตีแบบ AOE ด้วยนะ แล้วก็cooldown ลดสูงสุดถึง 2 นะครับ แต่ว่าน่าจะดีกว่าเจ้า Turkey นั่นหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ damage สูงสุด 1,000 ใช่ไหม Turkey เอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย ผมหาไม่เจอ คือผมมี Speaker Turkey อยู่ เดี๋ยวผมหาไม่เจอแฮะ อยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอทุกคน คืออะไรกันครับเนี่ย แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวหาก่อนนะทุกคน เหมือนว่าผมจะหาไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ Speaker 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 Turkey สีเหลือง เออ นี่ไงเจอแล้วทุกคน ตัวนี้ AOE เหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัวนี้ทำ damage สูงสุดได้ประมาณ 9,000 damage ต่อวินาที เฮ้ย คือมันโหดกว่าเยอะมาก ก็อย่างว่าแหละนะทุกคน มันคือตัว Legendary นะครับผม มันก็ย่อมดีกว่าตัว Uncommon อยู่แล้วนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ แล้วถ้าสายฟรีคนไหนเนี่ยอยากมาลองเล่นกิจกรรมนี้ดูก็มาเล่นกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เราไม่ต้องเติมเกมสักบาท ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Baby shorty where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน